สวัสดีกันด้วยนะฮะกลับมาอีกครั้งกับรายการ AGO Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมา เปิดไข่ฮะ เปิดไข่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  การหาซื้อไข่นะครับ ให้เราคลิกไปที่ item mall นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วเลือกไอที่ item นะฮะ ไข่นี่มันจะมีอยู่สองแบบนะ แบบ GP คือ ตรงนี้นะ คือเติมตังเอานะครับ อันนี้คือ SP นะฮะ SP ได้มาจากการเล่นด่านต่างๆนะฮะ ถ้าเราซื้อมาแล้วครับ ให้เราคลิกที่โกดัง มันจะอยู่ item มันจะอยู่ที่ item นะฮะ นี่ครับ เราก็จะมี แต่ผมอันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ เขาส่งมาให้ นะครับ แล้วก็ผมจะ เปิดอันนี้แล้วกันนะฮะ ครับเอาการเปิดนี่ก็คือวิธีการเปิดนะ ให้เรา double click เข้าไป หรือให้เรา ใส่ก็ได้ฮะ ถ้าใส่มันก็จะเปิดให้เหมือนกันนะฮะ การใช้เนี่ยครับ ให้เราคลิกคำว่าเริ่มนะฮะพอคลิกเข้าไปแล้ว ลูกศรตัวนี้มันก็จะหมุนนะครับ หมุนติ้วหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะครับ แล้วก็พอกดเริ่มปุ๊บ มันจะมีคำว่าหยุดขึ้นมาแทนนะฮะ แล้วถ้ากดที่หยุดมันก็จะลูกศรนี้มันก็จะค่อยลดลงลงลงแล้วก็หยุดหยุดที่ item ไหนเราก็จะได้ item นั้นนะฮะ โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะ กดแล้วครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีคำว่าหยุดนะ ให้มันมีคำว่าหยุดให้เรากดใช่ไหมครับ เราก็ จะหยุดแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม หยุดแม่งเลย หยุด หยุด อันนี้เป็นปืนในตู้โชว์นะ อ้าว ผมได้ระเบิดในตู้โชว์นะครับ พอเราชี้เนี่ย มันก็จะส่งมาทางกล่องของขวัญฮะ นี่ครับ มันก็จะได้มาแล้ว 2 วัน โอ้ย มันก็จะซูมนะ อันนี้เป็นของใน ตู้โชว์นะ นี่ครับพอใส่เข้าไป นี่ตู้โชว์ จื้อเชื่อ ไหนว่าระเบิดแล้ว นี่ครับ ของในตู้โชว์ ฮะ ก็มี อันนี้คือบาเลตใน X shot นะ บาเลตใน X shot นี่ ครับ แต่จริงๆผมก็อยากได้อันนี้มากเลย อันนี้ โคตรเท่อะนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา สอนกันแค่นี้ครับ งั้นก็ ขอให้เปิดไข่กันสนุกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ